สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีคร
ครับ
ับ
ับ
เอาละค่ะ ตอนแรกแล้วเป็นไงบ้างคะวันนี้ตื่นเต้นไหมเอ่ย
ตื่นเต้นครับ คือจริงๆอ่ะ ครั้งล่าสุดที่มาดูหนังกับแฟนๆ ดู First EP กับแฟนๆเนี่ย
อืม
น่าจะประมาณกลางๆ ต้นปีที่แล้วได้
ใช่ก็
ครับ ตอนสายรหัสเทวดา ตอนนี้ก็คือแบบว่าผ่านมานานละเกือบปีหนึ่งละ
ปีหนึ่งปีหนึ่งพอดี
อืม
ก็กลับมาดูหนัง กลับมาดู First EP กับแฟนๆอีกรอบนึงครับ
ครับผมสำหรับโอปูนก็เป็นครั้งแรกครับ
ค่ะ
ครั้งแรกครับ
ผมที่ได้ดู First EP กับ แฟนๆก็ตื่นเต้นมากๆครับผมแล้วก็มีโชว์สุดพิเศษที่อยากให้ทุกคนแบบได้ดูด้วยครับ
ทั้งสองคู่เลยครับผม
พี่มาร์ค
ก็วันนี้ดีใจมากๆที่จะได้ดู First EP พร้อมกับแฟนๆ ทุกคนก็เดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าใน First EP จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างครับ
ครับ
ซึ่งตัวอย่างหลายคนก็ทราบแล้วเนาะว่ามันเป็นเรื่องราวของสแกมเมอร์อ่ะ
ครับ
เกริ่นๆนิดนึงมันมีไลฟ์สดเผื่อคนจะได้แบบว่า เออยังไงเอ่ย
ครับก็สำหรับผู้ชมทางบ้านนะครับ ที่ ยังไม่รู้ว่า
ไม่
ไม่แบบว่าตอนนี้กดเข้ามาดู เห็นว่าแบบว่าเป็นนักแสดง4คนหล่อๆยืนอยู่แต่ไม่รู้ว่าพวกเราเล่นเรื่องอะไร
เออหล่อด้วย
พวกเรามาจากเรื่อง My Romance Scammer นะครับ เป็นเรื่องราวความรักครับของมิจฉาชีพหนุ่มหล่อสองท่านครับ คือทิมกับยูนั่นเองครับผมคือเราสองคนเนี่ยไม่รู้จักกันทีมกับยูไม่รู้จักกัน
ครับ
แต่ว่าจับพลัดจับผลูดันมาตกหลุมรัก ลูกเจ้าสัวแบบว่าเศรษฐีหมื่นล้านทั้งสองท่านนั่นก็คือไปกับนอต
ไปกับน็อต
นั่นเองครับผมคือตอนแรกอ่ะหวังว่าจะมาหลอกเขาแหละ หวังว่าจะมาเอาเงินเขาแล้วก็หนีไปมาแต่งกับเขาแล้วก็หย่าแต่ว่าไปไปมาๆเพิ่งมารู้ว่าจริงๆอ่ะเรารักเขาครับ
อ๋อ
อยากดูแล้วไหมครับ ผู้ชมทางบ้าน
เออ
ตอนนี้อยากดูหรือยังครับ ถ้าอยากดูพิมพ์9เข้ามาด้วยครับ
ถึงเก้าเหรอ
พี่โอมสแกมเมอร์เป็นไงบ้างคะสไตล์ของ
ก็เป็นสแกมเมอร์อีก way นึงกับพี่จูเนียร์ครับผมเขาเป็นสแกมเมอร์มืออาชีพส่วนผมเป็นสแกมเมอร์ที่เรียกว่าแบบ เหมือนฝึกหัดครับคือเราแบบไม่รู้ใจตัวเองครับอยากจะหลอกแต่ก็หลอกไม่เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยผม
มือใหม่มือใหม่
ครับ
ทำให้เราแบบ
อืม
พ่อแง่แม่งอนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
โอ๊ต
แล้วได้หลอกคนครั้งแรกเป็นไงบ้างคะ
หลอกคนครั้งแรก
หลอกคุณปูนเนี่ยค่ะเออเป็น
โอ้โหหลอกไม่ลงฮะเห็นหน้าตาเขาก็
โอ้ พูดได้ดีครับ
เออ
หลอกเขาไม่ลงยังไงล่ะ
ก็หลอกไม่ลงคือหน้าตาเขาน่าเอ็นดูครับผมรู้สึกว่าเราก็เลย ไม่หลอกดีกว่าแต่สุดท้ายเขาก็ไม่เชื่อว่าเราแบบว่า ไม่หลอกจริงๆอะไรครับผม
อันนี้ในเรื่องเนาะใช่ไหมครับในเรื่องครับผม
เออในใช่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 ในเรื่อง
ครับ
อ่ะลูกเหยื่อล่ะคะรู้สึกไงบ้างคะคนมาหลอกหลอกขนาดนี้ลูกเหยื่อ
รู้สึกยังไงก็คืออย่างที่เห็นในตัวอย่างคือเราไม่รู้ว่าเขาเข้ามาหลอกเรา
ลูกเหยื่อ
ครับ
เราก็ว่าเออเขาหน้าตาดีเขาดูจริงใจแล้วก็แบบว่าเขาดูมีเสน่ห์น่าค้นหาแล้วเรา
จริงใจ
อืม
ก็เลยแบบว่า
จริงใจ
เออ
ครับ
ชอบเขา
ถ้าจริง
ใช่เพราะว่าตอนแรกเราไม่รู้ว่าเขาเข้ามาหลอก
อืม
ครับ
ส่วนน้อยก็เหมือนกันคล้ายๆกันเนาะเพราะว่าชอบเขาเหมือนกัน
ใช่ผมเรียก ใช่ผมเรียกว่าเป็นผู้ให้
ผู้ให้อะไรครับ
เป็น ให้ ความรักความสุขการดูแลครับผมคือเหมือนแบบว่าคือน็อตนะครับจริงๆคือผมรู้สึกว่าถ้าเทียบกับคู่ของทีมไปเนี่ยยูน็อตจะมีความน็อตจะเข้าหาตัวพี่ยูมากกว่าจากที่แบบเขามาทำดีนิดเดียวเพราะว่าด้วยความที่น็อตจะเป็นตัวละครที่เด็กที่สุดแล้วก็ซื่อที่สุดแล้วครับผมใช่
ครับ
อืม
ครับ
ก็ on วันนี้ตอนแรก
ตอนแรกครับวันนี้2 ทุ่มครึ่งนะครับสำหรับใครที่มีบัตรแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันในโรงหนังพร้อมกันครับ แต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่มีบัตรเนี่ยก็รับชมนะครับทาง GMM25 ครับ2 ทุ่มครึ่งพร้อมกันทั่วโลกครับ
แล้วก็รับชมย้อนหลังนะครับ เวลา3 ทุ่มครึ่งครับผม ที่เดียวครับที่ WeTV เท่านั้นครับผมส่วนใครมีความคิดเห็นอะไรยังไงนะครับผมมาใส่แฮชแท็กกันครับผม
อืม
My Romance Scammer EP 1ครับ
อืม
ครับ
เราจะค่อยดูกันครับ
อ่ะแล้วฝั่งนี้อะคะ
ครับผม
ครับ
เวลาโดนหลอกยังไงคะคุณมาร์ค
เวลาโดนหลอก
เวลามีคนมาหลอก
ไม่แบบรู้เขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอกอะฮะ
คุณจะจัดการเขายังไงเวลาคุณโดน
รู้เขาหลอกแต่
จะจัดการยังไงอะครับ น่าสิจะจัดการยังไงดีนะ
คุณจัดการยังไงอะสมมติผม
ถ้าถ้าจะบอกไม่ได้เพราะว่าถ้าบอกเนี่ยจะเป็นการ spoil
ครับ
เพราะว่าในตัวอย่างเรายังไม่ได้บอกว่าเออเขารู้เขาจับได้หรือยังหรือว่าเขาจับได้แล้วเขาจัดการยังไง
ครับ
ก็แสดงแล้วว่าชีวิตจริงเขาไม่ค่อยหลอกคุณสิครับ
ผมจริงใจขนาดนี้ใช่ไหม
ถ้าสมมติน้องมาร์คโดนหลอก
ครับ
จะจัดการคนที่มาหลอกเรายังไง สมมติ
สมมติ
สมมติว่าโดนเขาหลอกใช่ไหม
ใช่สมมติ
ผมก็จะเลิกยุ่งกับเขาไปเลย ถ้าเกิดว่าเขาถ้าเกิดว่าเขายังอยากแบบว่ายังอยากรู้จักกันอยู่ก็ให้เขาแสดงความจริงใจออกมา
ทำไมคุณ
ต้องให้เขาพิสูจน์ตัวเอง
แล้วที่มีอยู่ทุกวันนี้เรียกว่าจริงใจหรือเปล่าครับ
จริงใจครับ
เออผู้ชมทางบ้านเห็นชอบกด9มา
ก้าวรัวๆก้าวรัวๆแล้ว
อ่ะคู่เรา
เก้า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 
อ่ะโอมกับปูนสู้กันหน่อย
เป็นไงคะ
เป็นไงคู่เรารู้เขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอกไหมคะ
เต็มใจสุดๆครับคนเนี้ย
ก็เต็มใจครับผมคือตามเขาไม่ทันนะครับผมเขายังไม่ทันจะหลอกเลยเราก็เทใจให้เขาแล้วครับผมใช่
ครับ
แต่ว่าอาจจะไม่หน้าตาดีเท่าพี่ทีม แต่ว่ารู้สึกว่าเราใช้ความ
ความ ความหล่อมันคนละแบบใครคิดว่า <laughs> ยูหล่อกด8มานะครับวันนี้
กด8มา
กด8
พี่ยูหลอกกด8
พี่มาบอกว่าพี่จูบอกว่าหล่อตกหลุมรักเพราะหล่อน้องน็อตเพราะตกหลุมรักเพราะความแบบความซื่อเหมือนกัน
ความดีของเขาอะไรเงี้ยครับผมในเรื่องครับผมใช่อันนี้ในเรื่องนะครับผม
ใช่
ตัวจะพิมพ์89เลยก็ได้ครับ
89
ไม่ต้องพิมพ์ไม่ต้องพิมพ์
ต้องพิมพ์
ผมรอเล่นครับ
อ่ะก็เข้มข้นแน่นอน
ครับ
ครับ
ใช่อ่ะพี่ถามเลยถึงวาเลนไทน์เลย
ครับผมใกล้แล้วนี่ครับ ใกล้แล้วอีกประมาณ10 กว่าวัน
จะมีซีนอะไรให้แบบว่าพวกพี่ได้ romance กันบ้างคะ
ครับ ก็วันวาเลนไทน์เนี่ยคือ 12 นี้
เล่นมุกเล่นมุก
เดี๋ยวมาแล้วใช่
สแกมเมอร์เราคือ My Romance Scammer
คือก็จะบอกไปแล้วว่าวันแห่งความรักเนี่ยจะมีให้ทุกวันคือมันไม่สำคัญหรอกว่าจะเป็น 14 หรือ 12 ทุกวันที่อยู่กับน้องมาร์คเนี่ยเป็นวันวาเลนไทน์
เริ่มหลอกแล้ว
ครับ
หลอกแล้วเนี่ยหลอกแล้ว
พี่ไม่เคยเป็นแบบนี้
ยังไง
ก็วันวาเลนไทน์14 นี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย EP ก่อนหน้านี้ที่เราจะได้รับชมกันเนี่ยคือวันที่ 8 ถูกไหม
ใช่ครับ
ครับ ก็เป็น EP
ใช่
2 ก็วัน EP 2เนี่ยจะบอกได้เลยว่าต้อนรับวาเลนไทน์ได้อย่างดี มีทั้งแบบว่าความหวาน ความขมเนี่ยยังไม่ค่อย จะมีความเปรี้ยวเล็กน้อยอยากให้ทุกคนรอติดตาม
เปรี้ยว
หมายถึง
สามารถ cap ฉากในแบบในซีรีส์มาแบบเป็น มีมวาเลนไทน์ได้ไหม
ได้ครับแต่อย่าลืมติดแฮชแท็กด้วย
อ่า
แฮชแท็กอะไรนะคะ
แท็กว่าอะไร
My Romance Scammer EP 2แต่สำหรับวันนี้ต้อง EP 1 ก่อน
ครับผม
ครับ
มาเหรอคะมีไหมมีซีนแบบหวานๆไหม EP 1 EP 2เนี่ย
EP 1เนี่ยมีอยู่แล้วครับ แต่ EP 2เนี่ยยังไม่ได้ดู ยังไม่ได้ดูก็รอดูพร้อมทุกคนแต่คิดว่ามีอยู่แล้ว
ครับ
อย่าง EP 1มันจะหวานแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวคนมาดูเนี่ย
เออทำให้พี่เตรียมใจไว้หน่อย
ขอ react ความหวานหน่อย
ผมบอกได้แค่ว่าดูจนจบแล้วกันเราจะรู้ว่าหวานแค่ไหน เพราะว่าของดีอยู่ตอนสุดท้าย
หมอนขาดครับหมอนขาด
ทีมไปกับ
ยูนอต
จูเนียร์มาร์คใครหวานกว่ากัน
ครับ
ในวันนี้
วันนี้เหรอ
ในวันนี้ EP 1
เอาวัน วันนี้นะ EP 1นะยกให้ทีมไป
ยกให้ทีมไป
ยกให้ทีมไป
จูเนียร์มาร์คก็ไม่แพ้กัน
เฮ้ยผมแพ้แพ้แพ้
อ่ะฝั่งเราล่ะคะวาเลนไทน์ยังไงคะ จะมี cap แบบเป็นมีมได้ไหม
อ่ะเปลี่ยนใหม่มีถอดเสื้อไหม
อันนี้ส่วนตัวหรือเปล่าครับ
มีไหมเพื่อน
ปูนมีครับปูนมีครับแต่โอมไม่มีครับ
ฮะ
เพราะว่าโอมไม่ค่อยชอบถอดเท่าไหร่
เออ
ครับผม EP 1ก็ เพิ่งไป spoil ก็สิก็ครับผมก็เอาเป็นว่าบอกแค่ว่าอยู่ในป่าแล้วกันครับผมไปเจอในป่าครับ
Love in the Jungle ครับ
ครับผมแล้วแบบเป็นซีนที่เหมาะกับพี่โอมมากๆผมนักแสดงทุกคนลงความเห็นเหมือนกัน
เพราะว่าโอมเขาจะเล่นซีนในป่าเนี่ยเหมาะ character เขาเหมาะมาก
ครับผม
จริงๆผมเดี๋ยวทุกคนชมทุกคนก็เออโอมเหมาะจริงๆเดี๋ยวลองทุกคนรอดูกันครับ
ได้ครับ
พอเขาชวนเราเข้าป่าเรา
ใช่
เข้าเลยเหรอ
ก็เราเราไปเจอกันในนั้นครับผมแต่เขาชวนผมก็ไป
เจอในป่า
แต่คืออาจจะบอกหน่อยนิดนึงว่าใน EP 1เนี่ยยูน้อยอาจจะยังไม่หวานมาก แต่ว่าวาเลนไทน์อมปูนมี plan ไปแล้วนะครับผม
เอายังไงล่ะ
บอกเขาทำไมล่ะ
เขาขิงแล้วว่า
ผมบอกแล้วว่าวันแห่งความรักมีทุกวัน เดี๋ยวผมมีให้พรุ่งนี้เลยเออมาสิ
วันนี้ก็ได้วันนี้ก็
วันนี้เดี๋ยววันนี้ก็มีให้ดู
อ่ะงั้นไม่เป็นไรเดี๋ยว12 ผมแถมไปอีกวันหนึ่งเลยก็ได้
เอาหมด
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 ยอมแล้ว
ยอมแพ้พี่โอบอกยอมแพ้
ยอมแล้ว
ขอติดตามทุกวันอาทิตย์เนาะ
ครับผมใช่ครับ
ครับ
ก็ My Romance Scammer นะครับ ออกอากาศนะครับ ทุกวันอาทิตย์นะครับ เวลา2ทุ่มครึ่งทาง GMM 25 ครับผม
ได้รับชมย้อนหลังได้นะครับ ทาง VTV ครับเวลา3ทุ่มครึ่งครับผม
ครับ
ฝากด้วยครับ
ฝากด้วยครับ
ได้ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ได้ครับผม